อยากรู้ไหมคะว่าแต่ละวันของนิหน่าต้องเจอกับอะไรบ้าง นี่น่ารักสุด จริงๆต้องใส่ดีบักไปเพิ่ม
ขอทำความสะอาดหน้าด้วยน้ำเกลือหน่อยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ หนึ่งวันของนิหน่าเริ่มต้นวันด้วยการเข้ามาเปลี่ยนชุดแต่งหน้าแล้วก็ทำผมค่ะ เพื่อเตรียมเข้ารายการ Sport Corner ของช่อง PPTV ค่ะ แต่วันนี้นิหน่ามี shooting ด้วย เดี๋ยวตามมาดูกันเลยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเข้ารายการกัน โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเตรียมเข้ารายการแล้วนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวนะทำ Sport Corner เป็นรายการที่ on air ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สดๆเลย แล้วก็อยู่กับคุณป๊อป แห่งSport Corner How Manchester United ค่ะคุณป๊อป เป็นยังไงบ้าง
I have to ask that.
<laughs> เอาก็เจอหน้าคุณป๊อปก็ต้องแมนยูไง
สวัสดีครับพี่นิหน่าครับ
นะคะเดี๋ยวเรามาเมาส์กันในรายการนะคะ
เข้ารายการ 5 4 3 2
ตอนนี้คือฟุตบอลกับวอลเลย์ไปคู่กันเลย
ใช่
ไปโรดูเอเชียนเกม
มีนอกจากไม่มาเข้ารายการแล้วนะคะ ที่โต๊ะยังว่างเปล่าด้วย
พูดตรงๆเลยว่า สุดยอดบอกเลย
ระหว่างพักเบรกเราก็จะคอยอ่านคอมเมนต์ใน YouTube บ้าง Facebook บ้าง แต่เป็นช่วงอันตรายนะคะ เพราะว่าเนี่ยเราจะอ่านคอมเมนต์เดือดๆกันแต่สนุกดีค่ะ ต้นอะไรแถวสนามครับใบเหลืองว่อนเลย มี Deal of the Kid สั้นไหม โอเค สวัสดีครับ โอเค
ไป
ไปสู้ชีวิต
ครับไปไหน
เจอกันขี่มอเตอร์ไม่ใช่ ไป photoshoot ไป photoshoot กันต่อกันค่ะ ไปค่ะ
งานเยอะ
3 2 1
สวยสวยเปิดสอง
HD ช่อง 36 ค่ะ เปลี่ยนชุดนะคะเดี๋ยว ไปค่ะ เปลี่ยนชุดแล้วพร้อมไปถ่าย Rise and Shine แล้ว นี่แค่เริ่มต้นนะ ตามนิหน่ามาค่ะ ปกติคือวันนี้มันเป็นวันที่มหากาพย์กองกันอยู่มันเต็มไปหมด ตั้งแต่เช้า มันก็จะวุ่นวายหน่อย ถึงแล้วค่ะ วันนี้มาออกกองข้างนอกแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนบางทีก็จะเจอทั้งฝุ่นทั้งมลภาวะทั้งแสงแดด ซึ่งบางทีทำให้หน้านี่เนี่ยเป็นสิวได้ง่าย แต่ว่าสู้ๆค่ะ ไป คุณหมอนะคะจะมาให้คำแนะนำกับคุณโบนะคะนั่นก็คือนายแพทย์จิรวัฒน์ศิลาสุวรรณค่ะเป็นแพทย์ ขับรถตามใช่ เรามีเองภารกิจ ไปค่ะไปเปลี่ยนชุดกัน หลังจากเสร็จงานแล้วก่อนกลับบ้านนิหน่าก็จะมาถอดคอนแทคเลนส์และทำความสะอาดหน้าด้วยน้ำเกลือค่ะ พอล้างเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้วนะคะ นิหน่าก็จะเช็ดหน้าปิดท้ายด้วย KleanandKare นี่แหละค่ะ จริงๆแล้ว KleanandKare ยังสามารถเอาไปกลั้วคอหรือว่าใช้ล้างจมูกได้ด้วยนะ ซึ่งนิหน่าก็ทำเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ 1 วันกับนิหน่าสนุกไหม ยังไงอย่าลืมติดตามกันทาง Sport Corner ที่ PPTV HD ช่อง 36 ด้วยนะคะ